สตูก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมมาใช้ที่นี่วะ
ทำ2 demo แต่งบแค่10,000 เดียว จะเอาปัญญาที่ไหนไปเช่าเขา นอกจากยืมเนี่ย ดีแค่ไหนแล้วที่จันจุ้ยแกให้ยืม ยังเหมือนเดิมเลย ระบบการสอนที่เน้นให้เด็กไทยท่องจำมากกว่านำไปใช้จริง อยู่คู่กับเมืองไทยมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมจนถึงมหาวิทยาลัย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาและสัมภาษณ์ความเห็นของนักศึกษากันครับ พี่ อ่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูเบศรของฟองฟ้า อยู่คณะศิลปศาสตร์
และนี่คือเสียงของหนึ่งในเกษตรกรครับที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับวันนี้ขอขอบคุณครับคุณกรพรมครับและดร.ปรัชญาที่มาถกเถียงกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
Cut perfect ฟุตวันนี้แม่งโคตรดี กูว่าพี่ยงชอบ
เหรอวะ
เออดิ เอ้ย อีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ไอพี
อ๋อ
มาดูนี่
อะไร
เออหน้ามาเถอะนะ เรือนไทยในตำนาน จำได้ปะ
เอาละครับทุกคนครับ ตามมาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เรือนไทยของมหาวิทยาลัยแล้วครับ ที่ที่นักศึกษาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนกลางคืนจะเห็นนางรำ ออกมารำและสร้างความหวาดกลัวให้กับนักศึกษาที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ วันนี้เราจะมาตามหาความจริงกันผมปฐพีศรีนันท์ครับ ไปครับ บรรยากาศน่ากลัวมากเลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในดูครับ เฮ้ยอะไรอะนั่นอะไรอะ
อะไรอะไรอะไร อะไร กระถางต้นไม้
กลัวนี่หว่า ไปต่อ เฮ้ยเงา พระเจ้า รอบนี้ผมไม่หลงกลแล้วครับ เงาต้นไม้อีกแล้วแหละ
ไอสัตว์นั่นยาม
เชี่ยปิดไฟก่อนไฟก่อน ไป เขาเห็นเปล่าวะ โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะมึง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ใครรำอยู่วะ มีคนรำอยู่ข้างนอก จริงๆนั่นไง นั่นไง นั่นไงดูดิมึงดูมึงดูดิมึงดู
ไปมีเผลออะไร 7 โมงแต่งงานน่ะ
ไม่ใช่นะเว้ยโอ้ยเชี่ย
ดูดิ
ดูดิ นั่นน่ะ ใช่ไหมใช่ไหมมึงใครรำ
งั้นไปดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ กูไม่กล้าแล้วอ่ะ
มึงจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยไงเราไป
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำใจเลย
ก็ทำใจไปดิ
เอาจริงเหรอ
เรามาเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่วะ
เออ เอา
กูนับ1 ถึง 3พอ3ปุ๊บวิ่งเลยนะ
โอเค
1 2 3
ไป
วิ่ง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 สุดท้ายก็เป็นแค่นักศึกษามารำแก้บน กูบอกแล้วผีแม่งไม่มีจริง มึงอะไม่เชื่อกูนี่กลัวไปได้ เฮ้ย
นี่อะไรวะ
นี่ประตูเสียอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าว
ปล่อย โทษ
ท่าทางพวกเธอเนี่ยยังสนิทกันดีเหมือนเดิมเลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็หนักน่าดูเลยนะ แต่ยังไงอ่ะอาจารย์ก็เชื่อใจเธอนะพี อาจารย์อ่ะคอยบอกรุ่นน้องที่คณะอยู่ตลอดว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น
โอ้โหอาจารย์ ไม่ใช่คนแบบนั้น แต่เยอะกว่านั้นครับอาจารย์ หยอกหยอก
นี่อาจารย์ยังเก็บไฟล์ที่เธอส่งอาจารย์ไว้อยู่เลยอยากได้ไหม
โอ้โหอาจารย์ ทิ้งมันไปบ้างก็ได้
ทิ้งได้ไงไม่ผลงานของลูกศิษย์ผู้โด่งดัง
เขินเลยครับ
อาจารย์นะยังคิดอยู่เสมอว่าที่พวกเธอได้ดิบได้ดีแบบนี้ ก็เพราะพวกเธอช่วยกันเติมเต็มสิ่งที่ขาด ยังไงก็รักกันไว้มากๆนะ อย่าแยกกันไปไหน
เจ๋งว่ะ จานแกให้คลิปที่เราเคยทำส่งกลับมาด้วยอ่ะโคตรคิดถึงเลยวะ มึงจะเอาป่ะถ้าจะเอา เป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ มึงเก็บไปเถอะ
เหรอ ถ้างั้นแยกกันกลับเลยก็ได้ไม่ต้องมาส่งเดี๋ยวกลับเลย
เดี๋ยว มึงยังจำที่เราตกลงกันได้ใช่ปะ
ที่มึงบอกว่าคนแพ้ต้องยอมทำตามผู้ชนะทุกอย่างเหรอ
ใช่
มึงซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามึงแพ้ มึงช่วยลาออกจากกู๊ดนิวได้ปะ เพราะถ้า demo กูผ่าน นั่นหมายความว่ากูทำรายการเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีมึง
อืม ถ้ากูแพ้ กูจะไม่กลับมาให้มึงเห็นหน้าอีก โอเคปะ
แล้วแบบนี้พี่จะเลือกของใครอ่ะ
กู เลือกอันนี้ ผมเผลอส่งไฟล์นี้ไปให้พี่ด้วยเหรอ ก็กูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบิลบอร์ดมันและกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วยที่เป็นคนทำให้รายการเนี่ยขึ้นบิลบอร์ดนั้น